สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่าน พุธที่ 29 มกราคม 2025 นะครับ วันนี้Fear and Greed Index 72 เหมือนเมื่อวาน สุขสันต์วันตรุษจีน ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้ ขอให้เพื่อนๆในช่องเนี่ย สุขภาพแข็งแรง เงินทองไหลมาเทมา พอร์ตการลงทุน จากนี้และตลอดไปชั่วกาลปาวสานเป็นขาขึ้น ขอให้เป็นเศรษฐี Crypto นะครับ แต่ค่ำคืนนี้ตี 2เวลาไทยเรามี FOMC meeting เป็น FOMC ครั้งแรกในปี 2025 นะ และเป็น FOMC ที่ 100%ของตลาดเนี่ย คาดว่าเฟดไม่น่าลดดอก ไม่น่าขึ้นดอก น่าจะคงดอกเบี้ยไว้ 4.25 ถึง 4.5% นะครับ ทีนี้ FOMC รอบนี้เนี่ย ไม่น่าจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ แต่สิ่งที่ตลาดจับตาคือน้ำเสียงของลุงเจริญอีกแล้วนะ แต่เป็นน้ำเสียงที่น่าจับตาจริงๆ รอบนี้ เพราะอะไร นี่เป็นการทำงานระหว่างลุงเจริญกับโดนัลด์ทรัมป์ในสมัยที่ 2 นะครับโดนัลด์ทรัมป์แต่งตั้งลุงเจริญตอนปี 2017 และเป็นประธานาธิบดีที่ออกมาวิพากษ์วิจารณ์ประธานธนาคารกลางอย่างที่นักลงทุนไม่เคยได้ยินมาก่อนนะ 2018 เนี่ย ตอนนั้นมี trade war สงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐอเมริกา ในเรื่องของ trade deficit ระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีน ในเรื่องของประเทศจีนเนี่ยขโมยทรัพย์สินทางปัญญาของสหรัฐอเมริกานู่นนั่นนี่ ตลาดหุ้นเหวี่ยงมาก ลุงทรัมป์สั่งให้ลุงเจริญลดดอก หรือกดดันให้ลุงเจริญลดดอกนะลุงเจริญก็เหมือนกับว่า แกพยายามแข็งก้าวนะ 2018 แกไม่ลดดอก แต่ถูกกดดันจนแบบ 2019 เนี่ย แกลดดอกเบี้ยนะเป็นการลดดอกที่จะมองได้หลายแบบ มองว่าถูกกดดันก็ได้ หรือจะมองว่า แกทำตามหน้าที่นะถึงเวลาลดดอกแล้วนะแต่ตอนนั้นเนี่ยลุงทรัมป์บอกว่า ผมมีหลายอย่างที่ผมต้องจัดการ แต่ธนาคารกลางเนี่ยไม่ไปในทางเดียวกับผมเลย ผมเสียใจที่เลือกคนนี้ขึ้นมานะผมรู้สึกหรือผมไม่รู้สึกดีใจเลยแม้แต่นิดเดียวที่เลือกคุณเจพาวขึ้นมาเป็นประธานธนาคารกลางนะครับ นักลงทุนขานไกลค้าง นักลงทุนไม่เคยเจอประธานาธิบดีที่แบบออกมาวิพากษ์วิจารณ์ธนาคารกลางแบบนี้นะสมัยก่อนทรัมป์สมัยโอบามาเนี่ยเรามีเบนเบอร์นากี้โอบามาไม่เคยพูดงั้น ก่อนโอบามามีบุชจูเนียร์ตอนนั้นแอลเลนกรีนสแปนเป็นประธานธนาคารกลาง ก็ไม่เคยออกมาวิจารณ์แบบนั้นนะบางสื่อข่าวเนี่ยเขียนว่าทรัมป์เป็นประธานาธิบดีคนแรกในประวัติศาสตร์สหรัฐอเมริกาที่กดดันธนาคารกลางแบบนี้นะลุงทรัมป์ออกมาแถลงบ่อยมาก ท่านบอกว่า ผมเนี่ย ควรจะมีสิทธิ์ตัดสินใจนโยบายเฟดไม่มากก็น้อย นะครับ มันมีการเถียงกันเยอะมากในรัฐบาลแรกของลุงทรัมป์เนี่ยว่า รัฐธรรมนูญเขียนไว้ชัดเจนหรือเปล่า ว่า ธนาคารกลางเนี่ยควรเป็นองค์กรอิสระ นะทนายความบางคนบอกว่า รัฐธรรมนูญไม่ได้เขียนไว้ชัดเจนประธานาธิบดีควรมีสิทธิ์ เห็นต่างควรมีสิทธิ์ออกสิทธิ์ออกเสียง บางคนบอกว่า รัฐธรรมนูญเขียนไม่ชัดเจนก็จริงแต่มันเขียนชัดเจนในเรื่องของการตัดสินใจนะหน้าที่ขององค์กรนี้ไม่ควรมีใครมายุ่งเกี่ยว นะครับมันก็เป็นข้อครหามาโดยตลอด นะ ทีนี้ รอบนี้ สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยนะสัปดาห์ที่แล้ว ลุงทรัมป์ไปให้สัมภาษณ์กับ World Economic Forum 2025 ผ่าน Zoom นะ ในการแถลงแล้วกันในการแถลงเนี่ยแกบอกว่า ผม จะร้องขอให้ ซาอุเนี่ย ลดราคาพลังงานลดราคาน้ำมัน จะร้องให้ซาอุกับโอเปกเนี่ยลดราคาน้ำมัน และ ถ้าผมเอาราคาพลังงานลงแล้วเนี่ย ผมก็จะ เรียกร้องให้ธนาคารกลางเนี่ยลดดอกเบี้ย นะท่านใช้คำว่า demand Fed ให้ lower rate immediately นะท่านใช้คำว่า immediately ทันทีเลยลดต้องลดทันที
With oil prices going down, I'll demand that interest rates drop immediately and like
นะครับเพราะนั้น รอบนี้ เป็นรอบที่ ลุงเจริญถูกกดดันแน่นอน นะ ถูกกดดันอย่างที่เราไม่เคยเห็นในสมัยเจริญกับโจไบเดน นะครับ พร้อมกับ นโยบายภาษีนำเข้าภาษีศุลกากรของลุงทรัมป์เนี่ย นักข่าวต้องถามแน่ว่าท่านคะท่านรู้สึกกดดันไหม โดนัลด์ทรัมป์จะขึ้นภาษีนำเข้ามีนโยบายศุลกากรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นกับทั้งจีนทั้งเม็กซิโกทั้งแคนาดาเนี่ย ท่านจะเอาสิ่งเหล่านั้นมาพิจารณายังไงนะ ท่านจะเปลี่ยนแผนหรือเปล่าจากเดิมที่มองว่าลดดอกแค่2ครั้งในปีนี้ อาจจะมากกว่านั้นหรือเปล่า คำถามเหล่านี้ มันจะเป็นการจี้จุด ลุงเจริญอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นในรอบ4ปีที่ผ่านมา ระหว่างที่ลุงเจริญอยู่กับลุงโจนะตอนนั้น ลุงเจริญเป็นเจริญสายเตาะนะเดินเหวี่ยงนิดนึงไม่ค่อยกลัวใครนะแต่ตอนนี้ความกดดันกลับมาแล้วนะครับเพราะนั้นค่ำคืนนี้ ตีสอง เวลาไทยจับตาไปด้วยกันพรุ่งนี้ผมจะมาสรุปให้ฟังอีกทีวันนี้ประมาณนี้นะครับเช่นเคยนะครับการ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุนขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม
哦。
Pegar não.